สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสุว สุวรรณภูมินะครับ คือตอนนี้พูดไม่ค่อยไหวนะฮะ นี่นะฮะบรรยากาศการเตรียม ติดตั้งเวทีนะ วันนี้ผมก็เดินทางมาเร็ว พอสมควร ดีนะว่า ตอนเนี้ย สี่โมงสี่สิบเจ็ด มันมีร่มเนาะอากาศมันเลยเย็น นะครับแต่ว่าถ้าโดนแดดนะ ก็อากาศร้อน ร้อนในระดับหนึ่ง นี่ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง วันนี้มีต้ม ต้มอะไรเขาต้มฟักเหรอ เขาเรียกว่าต้มฟักเหรอ
ออม
ออมเหรอ
ออมออม ทอง ออมไอ ออมหมู ออมหมู
กอมกับออมกับข้าวเหนียว
ออมหมูแต่ฟักทอง อันน้อง
อ้าว
ดีครับ กินข้าวยัง
เรียบร้อย กินไหน ฮะ
โรงอาหารโรงงานเรานี่
ฮะ
โรงอาหารบริษัทเรา
อยู่ไหน วันนี้ไม่ออม
แจ้งความ
แกงออม ตั้งเต็นท์ยัง
ฮะ
ตั้งเต็นท์ยัง พูดไม่ค่อยไหวนะวันนี้ พูดแล้วก็จะเจ็บคอทันที ไอ้ทันที ให้ดูบรรยากาศก่อนแล้วกันนะครับ ขออนุญาต พูดน้อยๆแล้วกันวันนี้ครับ ตอนนี้ก็เป็นทีมเหล็กนะฮะทีมคอนวอย ติดตั้งโครงนะฮะแล้วก็ทีมไฟทีมฉากนะครับก็ จะแบ่งหน้าที่กันไป แต่ละทีม สถานที่ดีครับลานกว้างครับเนี่ย ลานกว้างเป็นโรงเรียนเก่าเนาะโรงเรียนที่ไม่ได้ใช้แล้ว นะครับ พี่ตุ้ยเคยท้าผมนะว่าให้ลองมาเป็นคอนวอยสักหนึ่งวันนะฮะว่าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมอยู่ไม่ได้ แต่ผมก็ยังไม่ได้รับคำท้าแกเลยรับคำท้าไปแล้วแหละแต่ยังไม่มีโอกาสเลย ตอนนี้ก็ถือว่ามาเร็วนะ ผมชอบท้องฟ้าแบบเนี้ยสวยงาม พระเอกแซม หาข้าวมากินแล้วนะครับ กินอยู่ง่ายสบายนะพระเอกแซมของเรา มีอะไรก็กินอันนั้นนะฮะไม่เรื่องมาก
มาพี่กินข้าว
เอาเลย
แกงอ่อมนะอร่อยมากเลยนะ
กินเลยกินเลย กินง่ายอยู่ง่ายแกะมาหมูใช่ป่ะ
ครับอร่อยมากเลยนะ
กินแล้วเหรอ กินแล้วเหรอ
ได้กินก็รู้
เหรอ
แล้วไม่ถามไม่ถามพระเอกแซมหน่อยดิ
คิดว่า
ถามว่า
ถามว่ากินหมดไหม
กินหมดปะหมดดิ หมดหมด
คนดังเนี่ยแยกวงอยู่ไหม
เขา เขาเขาขาวคืออะไรเขาขาวคือมันหรือว่า มัน
มัน
อร่อยปะ
อืมอร่อยมากพี่
อ๋ออ่ะอันนี้ครัวครัวสาวน้อยนะ
เนี่ย มาให้แล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย กลัวไม่พอกิน
อืม
หลอกหลอกหลอก ตามสบายเลย
อร่อยแซ่บ ลองกินไหนเนาะเนาะ
นี่ นี่รถลำโพงนะฮะกำลัง
ป้ามันมาไหนอ่ะ
ประกอบร่าง อะไรนะครับ
ไม่เห็นกูป๊อปนานแล้วแกเป็นแล้วเนี่ย
ผมถามมันยังไม่ตอบผมเลย
แกป่วยเหรอ
เออป่วยหนักมาก
ตัวนี่บวม
ปาด
อะไรเหรอ
ไอ้ก้านนะที่สมัยเด็กๆมันชอบกินกางเกง
อืม
เนี่ย
ไอ้ที่ถ่ายค้างนี้ไม่ใช่อะไรนะ ผมจะดูรอดูรถลำโพงมันประกอบร่าง ฝั่งขวานี่ประกอบร่างเสร็จละเหลือฝั่งซ้าย
หูฟังเฮียวะ เปล่า
อันนี้งานฟรีหรืองานอะไรเนี่ย
ฮะ
งานฟรีหรืองานอะไร
งานบัตรราคาร้อยยี่สิบบาทครับ
อ๋อ
ถ้าเหลือจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว เข้าวัดหมดเลย
ก็ไม่แพงนะร้อยยี่สิบบาทนะครับ
เอเขาพูดดีเนี่ยเอห้องน้ำพูดดีเนี่ย
อยากดี
แอร์ด้วย
รู้มากอ่ะ รู้ละ
เจ้าภาพเตรียมมาให้อ่ะ
เอาให้เอาให้ทีมงานเนี่ย
อ๋อ นี่ เป็นห้องน้ำอย่างดี นะครับ นี่ต้องบอกว่าโจเนี่ยทำรถห้องน้ำให้ทีมงาน กินหมดเหรอแซม เห็นไอออนปะ
เห็น ลงรถเราไม่เห็นเลย
ออนไปไหนอะ
น้องออนน้องออน นอนบนรถไม่ใช่เหรอ
เหรอ
อืมน้องก็อยู่ในเอานี้แหละ นางไปหานอน
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมพูดมากไม่ได้เนาะ พอพูดมากแล้วมันเจ็บคอ แล้วมันจะไอ นะครับ เมื่อวานนี้ถ้าไม่ได้ยาดีตายเลย
ได้ยาดีไหม ขึ้นไหม
ดีขึ้นนิดหน่อย
เจ็บคอไหม
ไม่มาเผื่อผมเลยอะ
เจ็บคอไหมตอนนี้ ฮะ ฮะ
เจ็บ
พี่อยากจะเสียไปเดียว
อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อ่า